เย้ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะที่เราได้มาเล่นวันนี้ เพราะว่าเล่นท่ามกลางสายฝน ไปแล้ว
Yimyam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเล่นซิปไลน์นะคะ หนูแย้มเป็นคนแรก หนูยิ้มเป็นคนที่สองและ แม่ปุ๋ยนะคะเป็นคนสุดท้าย
แค่เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว
แค่เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วนะคะ เราเดินจากข้างล่างเลยนะคะ ขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ หนูแย้มจะเป็นคนแรกนะคะ หนูแย้มพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเค
โอเคเหมือนเดิมหนูจับตรงนี้อ่าสายจับตรงนี้โอเคพร้อมครับนั่งลงหนึ่งสอง
ซิปไลน์ที่นี่นะคะ ก็จะมีสองเส้น นี่ safety อย่างดีเลยนะคะ
พร้อม
ไป
Good.
พร้อมไหมหนึ่งสอง
เห็นนะคะไปแล้วนะทุกคน เย้
แม่คุยไปเลยนะ
โอเค ไปเลย หนูแย้ม โอ้โห
ได้ไหม
ต้องเดินไต่อย่างนี้เลยเหรอ
ผม
ต้องเดินตามอย่างนี้นะคะ ตามแท่งไม้อย่างนี้นะ มันจะซิกแซกนะคะโอ้ย มันโยกแยกด้วยนะ ขา โอ้ยโอ้ยโอ้ย แย้มไปไหมแย้มต้องยกขึ้น ใช่ ต้องยกอย่างนั้น
อ่านำเลย
ไป
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ได้ไหม โอ้โห ซิปไลน์ตรงฐานที่สองนี่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ว้าว
แย้มบาย
เมื่อก่อนต้องให้อุ้มขึ้นถึงจะติดอันนี้
ใช่
ใช่เมื่อก่อนนี้พี่ต้องอุ้มขึ้นนะ ตอนนี้ยืนได้เลย
พร้อมหนึ่งสอง
ไป ยิ้มไปแล้วนะคะ ไป แม่ปุ๋ยแล้วนะคะ
เออ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว ต่อไปซิปไลน์ฐานที่สาม
ตะลุยฝน ซิปไลน์
ตะลุยฝน
ซิปซิปไลน์ตะลุยฝน
โอเคหนึ่งสองไปปล่อยมือ เออ
ว้ายปล่อยมือเลยอ่ะ
โอเค
ยิ้ม ไปเลยปล่อยมือได้เลยนะคะตรงนี้
ครับ
ไปแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยจะไปแล้วนะ
สวยมาก จริงต้นไม้นั้นสวยมาก
โอ้ ดูสิสูงมากเลยทุกคน้
โอ
โอ้ ตรงนี้เราจะลอดผ่านต้นไม้เลยนะคะทุกคน หนูยิ้มหนูแย้มเล่นซิปไลน์ท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ ดูข้างล่างล่มเรนโบว์เป็นรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟออกมานะคะ เมื่อเล่นซิปไลน์เสร็จพ่อบอมนั่นไงพ่อบอมเจอพ่อบอมด้วย
อยู่ข้างบนครับ
พ่อบอมไปรอเราที่ข้างในแล้วนะคะ
โอเค ไปได้
ยิ้มบาย โอ้ เอาแล้วนะคะ
โอเคไปได้ครับ
ไปแล้วนะ เราลอดผ่านต้นไม้เลยนะทุกคน
โอเค
โอ้ตรงนี้คือจุดที่ยาวที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่พี่บอกว่าตรงนี้คือจุดที่ยาวที่สุดเลยอ่าพี่บอกว่าเวลาโหนให้งอเข่าสูงขึ้นสูงสูง
โอเค
หนูแย้ม
โอเคหนึ่งสองสาม
ไปเลย ไปแล้ว
ขึ้นมาครับ
ฝนก็ตกนะ หนูยิ้มสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สามไป
ไปแล้ว โอ้ยโอเคไปแล้วนะ โอ้ยน้ำหนักแม่ปุ๋ยห้าสิบนะคะยังถึงอยู่นะคะ
สูงสนุกมากฝ่าฝน
ว้าย ฟ้าก็รอฝนก็ตกค่ะทุกคน
สวยมาก
ว้ายอยู่นี่อยู่ใต้ต้นไม้และบันไดใส่ให้เราเดินไป
Let's go.
เดินไปเลย โอ้ สนุกค่ะ
เกือบลื่น
เออแต่ระวังลื่น ไปเลย เราอยู่บนต้นไม้อยู่นะคะทุกคน
มากเลย
เย็นสบายมาก โอ้โห
เมื่อก่อนแย้มกลัวนะ ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
อันนี้คือสุดท้ายแล้วยังคะ
ท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้หนูแย้มสู้ นะ
อ่าฮะ
โอ้โห
อยากฝ่าฝน
ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะที่เราได้มาเล่นวันนี้เพราะว่าเล่นท่ามกลางสายฝน
ดีมากที่เมื่อวานไม่มา
ไปแล้วหู กรีดการ์ดใหญ่เลย
ดีใจมากที่เมื่อวานพาหมาไปเที่ยวไม่ใช่คนมา
ทำไมคะ
พอได้ฝ่าฝน
วันนี้เลยได้มาเล่นตรงนี้
แล้วก็ได้ฝ่าฝน
เวลาโหนให้โอเคไปครับ
ได้ฝ่าฝนหน่อย บาย โอ้โห
เลย
สุดท้ายแล้วนะคะไป เย้ สุดยอดเลย สนุกสนานมากๆเลยนะคะถือว่าเราทำเวลาได้ดีมากๆเลยนะคะใครอยากมาเล่นก็สามารถมาได้นะคะ search Google Map ได้เลยนะคะตรงนี้เลยคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทุกคนแม่ปุ๋ยลืมไปยังไม่จบเรายังไม่ได้นั่งรถไฟกลับเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ระหว่างรอที่ฝนหยุดนะคะเราก็จะมานั่งพัก
ไม่รอให้ฝนหยุดด้วย
ไม่รอให้ฝนหยุดเลยเดี๋ยวเราจะฝ่าฝนไปเลยนะคะแต่เราขอพักเติมพลังก่อนนะคะหนูยิ้มกินอะไรบราวนี่กับมะม่วงสมูทตี
ที่จริงมีลูกหนึ่ง้ลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้แต่ว่ายังกินไปแล้ว
อร่อย เดี๋ยวเรามีบันนอฟฟี่ทุกคนดูสิน่ากินมากเยิ้มๆด้วยคาราเมลของหนูแย้มเป็นอะไรคะบลูเบอรี่ชีสเค้กเละตุ้มเป๊ะไปแล้วตัวเองตัก
ยังไม่ได้เลือกนะ
มามัมเลยตัก เดี๋ยวเราทานกันแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปตรงนู้นนี่เจอเด็กๆด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายนี่เจอ เอฟ ซี ค่ะ รถไฟมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรานะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะนั่งตรงไหน พร้อมนะเด็กๆโอเคไปแล้วนะคะ รถไฟ ออกเดินทางได้ดูสิตรงนี้มีปีนป่ายด้วยนะคะ โอ้โห นั่งกันแบบนี้เลยนะคะ โอ้ ปีนป่ายน่าเล่นมากเลย ว้ายลมพัดจับร่มดีๆโอ้โหดูร่มหนูยิ้ม <laughs> ดูร่มหนูยิ้ม ยิ้มดึงลงไง ดัดลง ดัดอีกดึงลงอีกแรงๆนี่ไงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ฮาเลย บรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะคะ เรากำลังจะลอดทางอุโมงค์พืชพันธุ์ไม้นะคะ นี่อุ้ยมีเส้นเส้นลงมาด้วยอ่ะ ห้อยห้อยลงมาเนี่ย โอ้ เรานั่งบนสะพาน โอ้ยดอกไม้สวยมาก พี่แม่ดูดอกไม้สวยมาก ว้าวข้ามผ่านลำธาร โอ้ เอถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ว้าว โอเค ลงได้ ก้นเปียกหมดเลย